หมดดี นี่ สวยงามปะล่ะ เดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายไป ถ่ายให้ดูนะคะว่า ฉ่ำไหม ถ่ายให้ดูค่ะว่ามัน ฉ่ำ เว้นเพราะทำมาไม่พอดีน่าจะค่ะ <laughs> น่าจะ เรามาติดอีกมันยังไม่เสร็จยังมีข้างล่างอีกค่ะ แต่เขาทำเร็วมากเลยนะทุกคน ทำเร็วนะวันนี้ดิฉันเห็นเขามาเพราะตอนที่ดิฉันมามันยังติดไม่เยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำ นี่ก็ติดแล้ว ติดแล้วอะไรแล้ววันนี้โอ้โหวันนี้งานเดินเยอะมาก วันนี้งานเดินแบบหลายเรื่องหลายราว ทั้งต้นมงต้นไม้เอ่ยอะไรใดๆก็ เรียกได้ว่างานเดินฉ่ำอยู่ แป๊บนึงนะคะทุกคนที่ฉันถ่ายรูปก่อน ที่ฉันจำเป็นต้องเก็บภาพ เก็บภาพรั้วนะคะเพื่อ เก็บงานนิดนึง เพิ่งไปอาบน้ำมาก็ อืมนะคะ ช่างทำเร็วแต่มาตรฐานนะเดี๋ยวเขาต้องมาเก็บงานสีงานอะไรอีกรอบหนึ่งนะคะมันไม่ได้แค่นี้ค่ะทุกคนมันยัง ยังเหลืออีก step อยู่ เนี่ยตรงที่เขาออกไงเขาต้องมาเก็บตรงที่เขา บริเวณที่เขาออกเหล็กออกอะไร เขาก็ต้องมาแบบ อืมนะคะ ก็ช่ำไป ช่ำกันไป ช่างวันลบเหรอใช่ค่ะทำกับพี่วันลบ ทุกอย่างเลย everything ชิงกระเบล แต่พี่วันลบเขามีทีมพี่วันลบเขาก็ พี่วันลบเขามีทีมเขาก็ไม่ได้ทำ ทำเองทั้งหมดกับทีมรั้วเขาก็มีทีมเขาช่างรั้วช่างอะไร ก็มีบริษัทที่เขาต้องมี connection ค่ะ เข้าใจปะมันก็จะเป็น feel แบบ ในเครือกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีทีม connection แต่เราก็ทำกับเขา เขาก็ รับเหมาไปอะไรไป เราก็ แค่ มีหน้าที่แค่จ่ายเงินค่ะ จ่ายจบจิ้มจ่ายจบ จิ้มจ่ายจบ ต้นไม้ถ้าไม่ใช่ดิฉันก็หลายแสนน่ะนะคะ ก็จะจุกหน่อยถ้าไม่ใช่ดิฉันอันนี้พูดตรงๆนะไม่ใช่แบบ ไม่ได้พูดแบบอะไรอ่ะไม่ได้พูดแบบ ว่า อวดอ้างหรือว่าอะไรแต่ว่า ถ้าไม่ได้ซื้อในนามดิฉันน่ะ ห้าต้นเนี้ยก็สี่ห้าแสนไม่อยู่นะคะ สี่ห้าแสนไม่อยู่นะ เราต้องทำรั้วก่อนหรือถมดินก่อนถมดินก่อนสิคะ เอ้ยทำรั้วก่อนมันมีสองมันมีสองอย่าง เอ่อ ถ้าเป็นกำแพงกันดินน่ะ เราก็ถมดินถมดินเสร็จแล้วเราก็ต้องทำกำแพงกันดินนะคะถ้าเราจะขยาย ขยายออกคือดิฉันมันหลาย step ไงมันไม่ใช่แค่รั้วเฉยๆทุกคนมันเป็น มันเป็นกำแพงกันดินแล้วมันก็ตามด้วย step รั้ว มันก็จะสอง step เพราะว่าที่เราสูงไง เราถมที่สูงแต่สวยมากเลยทุกคนดูสิ เห็นเปล่า ไม่ทำไม่ได้ทำพิธีอะไรมากก็แค่ทำบุญ ทำบุญค่ะทำบุญตักบาตรแล้วก็ยกเลยทำแบบชาวบ้าน คนเฒ่าคนแก่เขาเขาก็จะมาช่วยกันทำเราทำแบบชาวบ้านเราไม่ได้ทำแบบพิธีหลวงค่ะ ไม่ทำพิธีพราหมณ์เราทำแบบชาวบ้าน ไม่ไม่ไม่ทำพิธีพราหมณ์ค่ะเพราะว่าเป็นคนพุทธ ก็จะทำแบบชาวบ้านชาวบ้าน แบบคนโบราณอ่ะยกบ้านแบบคนโบราณ เข้าใจไหมคะยกบ้านแบบคนโบราณเนาะมันก็จะแบบ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบเชิญพงเชิญพราหมณ์มาอะไรอย่างเงี้ยคนสมัยก่อน คนโบราณโบราณ ก็จะมีแค่ผูกผ้าผูกอะไรของเขาไป นะคะแล้วเราก็ตักบาตรหน่อย ตักบาตรนี่คือตักบาตรให้ ตักบาตรให้ อะไรอ่ะ เราแค่ทำบุญตักบาตรให้ บรรพบุรุษเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมาเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ลงมายังอีก กู ปาก้อนหินแม่นนะกูบอกก่อนนะ กูปาก้อนหินแม่นนะ <laughs> กูปา กูปาก้อนหินแม่นนะกูบอกก่อน <laughs> กูนักปากูนักปาทีมชาตินะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนที่ฉันถ่ายนี่ก่อน อืม รู้ว่าเขาก็จะได้มุมได้อะไรเขา เห็นปะถ่ายอะไรไปบ้างวะเดี๋ยวดูก่อน เอออันนี้ เอออันนี้ ปลูกต้นอะไรอ่าปลูกต้นอะไรใช่ไหม อ่าอันนี้เป็นต้นโมกค่ะทุกคนจ๋าอันนี้จะเป็นต้นโมก ต้นโมกหลวง ก็ก็ก็จะเป็นไม้ที่มีมีดอกหอม นะคะอันนี้ต้นโมก อืม แล้วก็ อันนี้ก็ จะเป็นต้นทองกวาว ทองกวาวต้นโมก นะคะเออ ดอกสีขาวใช่ค่ะ ลงต้นไม้แล้วถูกต้องค่ะแล้วก็ ตรงนู้นสามต้นต้นใหญ่สุดจะเป็นต้นพยอมนะคะต้นพยอมแล้วก็มีต้นตะแบกเงินตะแบกทองนะคะ ตะแบกเงินตะแบกทองและก็ต้น เอ่อ พูนซับ อันนี้เขาก็จะวัดวัดไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็เอามาลงจะมีก้อนหิน ก้อนหินเขาก็จะวัดนะคะระดับที่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ นะคะทุกคนมันก็จะเป็นสเต็ปมันนิดนึง นะคะ รถไหมทุกคนเก๋เนาะ เก๋ไหมอะทุกคนว่า โอเคไหมโอเคเลยไหม โอเคไหมทุกคน ที่กว้างมากสวยทุกคนที่ฉันรักต้นไม้มาก ขอให้ผลิใบเร็วๆนะจ๊ะคุณจ๋า ขอให้ผลิดอกออกไอ้นี่เร็วๆนะคะ ขอให้ผลิไอ้นี่เร็วๆผลิใบเร็วๆแตกใบเร็วๆเนาะแตกใบเร็วๆจะได้แบบว่า ร่มรื่นชื่นใจ ร่มรื่นชื่นใจเออมีรั้วมีต้นไม้แล้วสวยนะแล้วดูสิขนาดบ้านยังไม่ขึ้นนะทุกคน ขนาดบ้านยังไม่มาเลยมาแค่ต้นไม้มันยังสวยขนาดนี้แล้วว่า ขนาดบ้านยังไม่มานะมันยังสวยแล้วเลย เออคิดดูสิถ้าบ้านมามันจะฉ่ำขนาดไหน ขนาดบ้านไม่มายังสวยขนาดนี้ น่าอยู่เนาะมันดูเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นเนาะทุกคนใช่ปะ เป็นสัดเป็นส่วนขึ้นอ่ะ มันดูแล้วมันดูเออเป็นที่เป็นทาง เป็นสัดเป็นส่วนเป็นอะไร รอดูในรายการตีท้ายครัว <laughs> พิธีกรไม่น่าจะมาหรอกค่ะมันไกล เขาว่าเคยถามดิฉันหลายรอบแล้วนะอีตีท้ายครัวเนี่ย คุณแพรรี่เอออยู่ไหนยังไง <laughs> อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยมาค่ะ เพราะว่าพิธีกรเขาขี้เกียจ เขาอยู่กรุงเทพไง อืม พิธีกรเขาอยู่กรุงเทพยังว่าดิฉันเป็นคนมีเทส ทุกคนเชื่อหรือยังว่าดิฉันมีเทส ต้นไม้ใกล้กำแพงไปครับโตไปกำแพงแตกช่างมันค่ะแตกก็ให้มันแตกก็ซ่อมเอาช่างมันถ้ากำแพงจะแตกก็ให้มันดูเป็น ดูเหมือนต้นไม้ที่มันล้อมมันล้อมเคยเคยไปแบบอุทยานไหมอุทยานแล้วต้นไม้มันมันล้อมตัวอุทยานนั่นแหละเป็นอย่างนั้นไปเลยอยู่ๆไปอย่างนั้นแหละ ช่างมัน เอารากไม้เป็นกำแพงไปเลยให้มันยึดกำแพง เอารากไม้เป็นกำแพงไปเลยให้มันยึดกำแพงไปเลย จบค่ะอืม <laughs> จบไม่ต้องไปวิตกกังวลค่ะ ไม่ต้องไปวิตกกังวล ให้มันเป็นสเต็ปของมันไปมันดูให้มันดูเป็นสวยงาม ให้มันดูเป็นความสวยงามให้มันธรรมชาติ ให้มันเหมือนมีความเป็นธรรมชาติ นะคะเชื่อดิฉันสิมันจะสวย ทุกคนต้องเชื่อดิฉัน เชื่อแพรสิคะ แพรคิดมาดีแล้ว แพรคิดมาดีแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปลูกโดยพลการคนที่ปลูกต้นไม้เขาเป็น เจ้าของสวนต้นไม้ปลูกต้นไม้ทั่วประเทศ เขาปลูกต้นไม้มาทั่วประเทศเขาต้นไม้ไปลงตาม เขาต้นไม้ไปลงตามสวนสัตว์ตามรีสอร์ทตามวัดตามเวิร์ดเขารู้ค่ะ เขารู้ว่ารากมันไปแค่ไหนแค่ไหน นะคะ ต้องไม่ได้ไม่ไม่ใช่เชื่อดิฉันต้องเชื่อคนที่เอาต้นไม้มาลงถ้าเขาบอกว่าลงได้โอเคมัน มันต้องดูชนิดต้นไม้ค่ะแล้วไม้ล้อมมันไม่ได้โตเยอะหรอกค่ะ ไม้ล้อมนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นพูนทรัพย์พูนใจ พูนทรัพย์พูนพูนใจ เออ มีคนบอกว่ารั้วเป็นไม้เชอร่าหรือเหล็กครับเชอร่าผุง่ายมากอ่าวิศวกรโซเชียลก็จะเยอะแบบนี้แหละนะคะก็จะมีวิศวกรโซเชียล นะคะวิศวกรโซเชียลรั้วนี่ล้านหนึ่งนะคะเฉพาะเหล็กเนี่ย นี่ ปิดหัวปิดท้ายนะคะปิดหัวปิดท้ายกันน้ำเข้าอย่างดี เป็นเหล็กที่ทนทนแดดทนฝนนะคะ เออนะคะก็เรียนให้วิศวกรโซเชียลทั้งหลายได้รู้ไว้ว่า ทำอย่างดีนะคะมาตรฐาน มาตรฐานระดับประเทศนะคะไม่ต้องกลัว หมดไปล้านหนึ่งค่ะอีแค่รั้วเนี่ยซี่ๆเนี่ย หมดไปหนึ่งล้านบาทค่ะ อีแค่อีซี่เนี่ยไม่นับตัวกำแพงนะอีซี่ขาวๆเนี่ย อ่ะอีซี่ขาวๆเนี่ยหมดไปหนึ่งล้านบาท นะคะเออ เจ็บแต่จบ เจ็บแต่จบนะคะอันนี้ก็เจ็บแต่จบเหมือนกัน อันนี้ก็เจ็บแต่จบนะคะ <laughs> ถ้าล้มมาก็ลาก่อนนะคะ <laughs> ถ้าล้มมาก็ลาก่อน ทำไมไม่ใช้สแตนเลสใช้เดี๋ยวใช้สแตนเลส มึงก็ดูที่กูสามไร่มึงให้กูใช้สแตนเลสมึงคิดว่ากูต้องกูต้องใช้เงินเท่าไหร่ มึงจะไปใช้สแตนเลสทำไมล่ะที่สามไร่ มันไม่ใช่รั้วบ้านมันเป็นรั้วกำแพงมึงก็ฉลาดน้อยอีกแล้ว มึงไม่เคยไปปั๊มเหรอปั๊มน้ำมันน่ะมันใช้เหล็กอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวมันจะมีรั้วบ้านอีกชั้นหนึ่งอันนี้มันข้างนอกมันมีสอง step เฮ้ย คุยกับพวกมึง รู้ดีไปหมดสู่รู้ไปหมด ทำตัวเหมือนคนข้างบ้านอีกแล้ว รู้ไปหมด มันเป็นมันเป็นรั้วกำแพงมันไม่ใช่รั้วบ้านมันต้องมีรั้วบ้านอีกชั้นหนึ่งมันจะรั้วสแตนเลสทำแต่ต้องเป็นรั้วบ้านไปดูที่บ้านเก่านั่นไง เอาไม่แสดงว่าไม่ค่อยไม่เคยดูสิ แสดงว่าไม่เคยดูสิ รั้วบ้านดิฉันน่ะเป็นรั้วสแตนเลสนะไม่เคยดูเหรอ ขนาดแค่แถวแถวแถวบ้านดิฉันนะสามแสนกว่าบาทนะนะ ไม่เคยเห็นเหรอ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะมาต่อตรงนี้มั้ง พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาก็มาต่อตรงนี้ค่ะทุกคน อืม เชื่อดิฉันสิ คุณต้องเชื่อดิฉันนะคะ เอฟ ซี ค่ะคุณต้องเชื่อมั่นในตัวดิฉัน ใช่มันมีชั้นนอกอันนี้มันเป็นรั้วชั้นนอกค่ะรั้วชั้นนอกบางที่เขายังไม่ทำแบบนี้เลยเขาทำไม่ทำดีขนาดนี้เลยค่ะ ที่อื่นเขายังไม่ทำเขายังไม่ลงทุนเท่าดิฉันเลย อันนี้ทำแข็งแรงกว่าปั๊มน้ำมันอีกนะ มันเป็นรั้วระแนงถูกต้องค่ะมันเป็นรั้วชั้นนอกมันเป็นรั้วรั้วที่ค่ะไม่ใช่รั้วบ้านรั้วบ้านจะมีอีก step หนึ่ง อีก step หนึ่ง step รั้วบ้าน มันเป็นรั้วที่รั้วที่ เห็นปะล่ะฮะ เห็นป่ะดูต้นไม้ดูต้นไม้ต้นไม้สวยมาก ต้นไม้สวยนะทุกคนต้นไม้สวย ขนาดยังไม่มีใบอ่ะรู้สึกมันเหมือนแบบ นี่ดิฉันทำอะไรดิฉันคิดหมดเดี๋ยวเราทำตรงนี้ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราทำเรือนริมน้ำตรงนี้ใช่ไหม เราทำเรือนริมน้ำยื่นไปเราทำเรือนริมน้ำตรงนี้ยื่นออกไปใช่ไหมเวลาเราพักผ่อนอย่างเงี้ยเรามองไปเราก็จะเห็นต้นไม้หมดเลย วิวข้างหน้าที่เรามองก็ เราจะเห็นต้นไม้สวยๆเลยจะสบายตามาก เวลาเรามาพักผ่อนตรงนี้หรือเราให้แบบ พาใครมาพักผ่อนอย่างเงี้ยก็แบบมองขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นต้นไม้แบบนี้ค่ะ นี่คิดเป็น step หมดแล้วคิดเป็น step หมดแล้วแบบนี้ เวลามองไปก็จะเห็นต้นไม้แบบนี้เลย ช่ำๆนี่ตรงนี้วิวดีมาก ตรงนี้วิวดีนะคะ วิวล้านแปดเลยเห็นไหมมองไปมีแต่ต้นไม้ยิ่งหน้าฝนน่ะ ชอบหน้าฝนหน้าฝนมันจะเขียวขจีดีเหลือเกิน เขียวขจีดีมาก นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคนที่ฉัน ฉันกำลังแต่งแต่งรูปอยู่ขออนุญาตแต่งรูปแป๊บนึง สวัสดีค่ะใช่ป่ะเออ ฟังแพรรี่แล้วให้ feel เหมือนพระเทศน์ ก็ไม่รู้นะคะเออ ฉ่ำ จิบกาแฟใช่จิบกาแฟนู่นนี่นั่นยามบ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็มาหลบตรงนี้มันจะร่มค่ะทุกคนแดดมันจะไม่ค่อยนี้ทาสีแล้วสวยเนาะเออดิฉันก็ว่าสวยไหมทุกคนพอทาสีแล้วสวยเนาะ ยิ่งแบบพอติดติดระแนงอ่ะโหยิ่งสวยเลยอ่ะมันตัดกันอ่ะ มันตัดกันอ่ะสีขาวกับสีควันบุหรี่ไงสีกำแพงบ้าน ใช้เกรดอย่าง ดี ที โอ เอ นะคะสิบห้าปี ความทนสิบห้าปีนะเธอ อยู่ไปเลยยาวๆจ้ะสิบห้าปีเนาะ อยู่ไปเลยยาวๆสิบห้าปีค่ะ เอออยู่ไปสิ จะอยู่ถึงหรือเปล่า สิบห้าปีนู่นนะจะอยู่ถึงหรือเปล่า จะอยู่ถึงหรือเปล่าคะถามก่อนเออ เรือนหอถูกต้องค่ะรั้วรอบขอบชิดผู้ชายเข้ายากมาก <laughs> ผู้ชายไม่เข้าหรอกคะถ้าจะเข้าก็มีแต่ขโมย ผู้ชายไม่น่าจะมีเข้านะคะพี่ขาถ้าจะมีก็น่าน่าจะเป็นขโมยเดี๋ยวตรงบันไดนี้ก็ต้องทำกำลังคิดอยู่ว่าจะปูกระเบื้องหรือว่าจะขัดมัน ตรงนี้ต้องทำนะคะไม่งั้นมันไม่สวยนะเพราะว่าตรงนี้มันตรงนี้มันทาสีหมดแล้วตรงนี้ก็ทาสีหมดแล้วเห็นไหมทาสีหมดแล้วตรงนี้มันดู มันดู มันดูตัดตัดเดี๋ยวต้องทำแต่ว่าจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แค่เป็นบันไดไว้ก่อนอยู่ถึงร้อยปีไปเลยอย่าอยู่เลยค่ะพี่ ร้อยปีแบบไม่มีสติสัมปชัญญะถ้าร้อยปีแล้วแข็งแรงยังมีสติครบถ้วนอยู่ขออยู่แต่ถ้า แต่ถ้าอยู่แล้ว แต่ถ้าอยู่แล้วแบบไม่มีสติแล้วต้องให้คนอื่นมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว เอ่อขออนุญาตไม่อยู่นะคะ ขออนุญาตตุยดีกว่า คนอื่นมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว เอ่อขออนุญาตไม่อยู่นะคะ ขออนุญาตตุยดีกว่า นะคะอยู่อย่าอยู่เป็นภาระคนอื่นเลย พื้นเหรอคะพื้นตรงไหนอะ พื้นตรงไหนพื้นตรงไหน เอาแบบหยาบๆใช่ค่ะมันต้องหยาบอยู่แล้วกระเบื้องไม่ได้มันลื่นหัวแตก กระเบื้องอันตรายสุดเลยกระเบื้องเนี่ยกระเบื้องอันตรายต้องแบบต้องเป็นกระเบื้องอย่างหยาบเลยมันลื่นฝนลื่นฟอร์ดวะไปลำบากเขายังไง ไปลำบากเขาได้ไงโอ้ไปลำบากเขา ไม่เอาหรอก ไปอุ้มบุญ ดิฉันจะไปทำอุ้มบุญ ต่างประเทศ ที่ถูกกฎหมาย ก่อน ฉันจะไป ก่อน ฉันจะไป วิวสวยใช่ปะ อันนี้ไม้นี่น่าจะเหลือ จะเหลือ คาเขาเอามาใช่ป่ะทุกคนมันเป็นไม้ยูคา คาเขาเอามาใช่ป่ะทุกคนมันเป็นไม้ยูคา นะใช่ป่ะ ไม่รู้ เป็นไม้อะไรไม่รู้ เนี่ยพอ พอล้อมรั้วแล้วสวยมากสวยมากมันเด่นมากเลยอ่ะ สีขาวมันตัด สีขาวมันตัดสวยอ่ะ เนี่ยเห็นปะมันจะเป็นแบบ สัดส่วนพื้นที่บ้านเราเป็นสัดเป็นส่วน ดูเป็นสัดเป็นส่วนรอเลี้ยงหลานออนไลน์ ใช่เนาะเออแล้วมันเข้ากับสีท้องสีก้อนเมฆด้วยไง มันเข้ากับสีท้องฟ้าพอดีเลยอ่ะมันแบบ สวยอ่ะมันเข้ากับสีท้องฟ้าทุกคน ใช่ปะ มินิมอลมินิใจ อืม นั่นแหละ ขอจอขอใจให้ด้วยนะคะทุกคน มายูคาเนาะ ต้นไม้โอ้โหมาไกลมากต้นไม้มาจากมาจากอุบลน่ะทุกคนแล้วคิดดูสิ เขาแบบเขาเป็น เอฟ ซี ดิฉันจริงๆนะพี่ลาเขาชื่อพี่ลาเชนส่วนส่วนต้นไม้เขาชื่ออ่า อ่า น้องน้ำมนต์ ลูกชายคนโตเขาน้ำมนต์เขามีลูกชายสองคนน้ำมนต์กับน้ำโขง เนี่ยทุกคนดูดิ หมดเนี่ย ห้าต้นเนี่ยแสนสี่เอง เนี่ย ห้าต้นเนี่ยแสนสี่เองนะ แสนสี่ ได้ต้นไม้มาห้าต้น ได้ต้นไม้มาห้าต้นนะ มันไม่ได้นะถ้าไปซื้อที่อื่นนะมันไม่ได้นะราคานี้ ใช่พร้อมลง พร้อมลงให้เสร็จเอารถมาด้วยค่ารถไม่เก็บ ใส่รถใส่รถไอ้นี่มารถเทรลเลอร์ ใส่รถเทรลเลอร์ไม่เก็บแล้วก็ออกค่ารถเครนให้อีกต่างหากรถค่าเทรลเลอร์จากอุบลมาจันทร์หมื่นแปด ไม่คิดเลย ขนมาให้ฟรี ขนให้ฟรีแถมต้นไม้ให้หนึ่งต้นดิฉันเอาแค่สี่ต้นเขาแถมให้ต้นหนึ่งเป็นห้าต้น เป็นห้าต้น เออ แล้วก็คิดราคาเดียวกันหมด คิดราคาเดียวกันหมด เออนะ แล้วก็ แล้วก็ออกค่าเอาออกค่ารถ รถเคนให้อีกรถเคนอีกอีกเก้าพันเขาก็ออกให้ ดิฉันออกค่าแมคโครดิฉันออกค่าแมคโครเองค่าแมคโครสามพันสามพันกว่าบาท ปกติอ่ะคุณคิดดูสิ เขาชื่อพี่ราเชนนะ ใจดีมาก ดิฉันชอบต้นนี้ที่สุดเลยต้นนี้เป็นต้นพยอม คุณป้านางก็จะแก่แล้วพยอมนะคะต้นนี้แก่แล้ว นางแก่ละ แต่แต่ตัวนี้นางเป็นไม้ดัดไง นางสวยในต้นแบบนี้จะแพงที่มันเป็นเป็นดัดดัดอย่างเงี้ยมันจะแพง แล้วต้นนี้ก็จะเป็นแบบ แบบต้นตะแบกที่มันเป็นอย่างนี้ก็จะแพง แพงพวกนี้คนที่แบบสายแพงพวกนี้คนที่แบบสายมูเขาจะเชื่อกัน มันจะมีช่องแบบนี้เขาว่าเขาเรียกว่าช่องเทวดาผ่าน เทวดาผ่าน ใครที่เขาสายมูนะแต่ดิฉันไม่ ได้เนี่ยเห็นปะมันจะมีช่องอย่างเงี้ยแพง อย่างนี้เขาก็ขายแพงคนที่เขาเล่นต้นไม้กันนะ อันนี้ เขาเรียกว่าต้นตะแบกเงินตะแบกตะแบกเงินตะแบกทอง ตะแบกเงินตะแบกทองเห็นไหมมันจะมีช่องลอดอย่างเงี้ย แพงเขาขายแพงแต่ดิฉันได้มาในราคาที่ดีมาก เอ่อต้นพยอมเอาไว้ตรงนี้ เอ่อพยอมเอาไว้ตรงนี้เพราะว่าให้ดอกมันหอมถ้าเดี๋ยวดอกหอมเนี่ย ข้างหลังบ้านก็จะมีกลิ่นต้นโมก นะคะ เรียกกลิ่นต้นโมก กลิ่นต้นโมกสวยมากวิวดีเรียบหรูขอบคุณค่ะต้นโมกก็จะมีดอกหอมเหมือนกันแต่ว่าหอมน้อยกว่าพยอมพยอมนี่จะหอมเยอะ แล้วก็ให้มัน ให้มันอยู่กับต้น ต้นทองกวาว ทองกวาวใช่ป่ะต้นทองกวาวเขาก็จะ